สาวพัทยา ก็เธอช่างสวยเกินจินตนา ตกหลุมรักสาวพัทยา
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วค่ะ บทร้อยแก้ว คือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะ เป็นความเรียงที่ไม่บังคับสัมผัส แต่มีความสละสลวย ไพเราะด้วยเสียงและความหมาย การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว นอกจากหลักการในการอ่านออกเสียงแล้ว ควรคำนึงถึงโวหารที่ใช้ในงานเขียน ซึ่งย่อมแตกต่างกันไปตามประเภทของเรื่องนั้นๆ การรู้จักโวหารทำให้อ่านได้ถูกต้องตามลักษณะของเรื่อง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการอ่าน ผู้ฟังเกิดอารมณ์คล้อยตาม และเข้าใจข้อความหรือเรื่องนั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โวหารการเขียนที่นักเรียนควรรู้จักมีทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ 1. บรรยายโวหาร 2. พรรณนาโวหาร 3. เทศนาโวหาร 4. สาธกโวหาร 5. อุปมาโวหาร บรรยายโวหารคือการใช้สำนวนในการอธิบายสิ่งต่างๆ เพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเข้าใจอย่างละเอียด แจ่มแจ้ง และชัดเจนมากยิ่งขึ้น บรรยายโวหารมักจะใช้ในการเล่าเรื่องต่างๆ เช่น นิทาน ประวัติบุคคล ประวัติสถานที่ ตำนาน รายงาน จดหมาย เป็นต้น พรรณนาโวหาร คือการใช้สำนวนกล่าวถึงเรื่องราว สถานที่ บุคคล สิ่งของ หรืออารมณ์อย่างละเอียด เพื่อให้ผู้อ่านนึกเห็นเป็นภาพ มักจะรำพันถึงความงามและความรู้สึก เทศนาโวหาร คือการใช้สำนวนในการพูดหรือเขียนเพื่อให้คำแนะนำสั่งสอนแก่ผู้ฟัง หรือผู้อ่านให้ได้รับแนวทางในการนำไปปรับปรุง แก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง หรือนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข สาธกโวหาร คือสำนวนที่มีการยกตัวอย่างมาอ้างให้เห็น เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างที่ยกมาอาจเป็นนิทานหรือเรื่องราวเหตุการณ์ก็ได้ อุปมาโวหาร คือการเปรียบเทียบโดยยกตัวอย่างที่คล้ายคลึงกันมาเปรียบเทียบ เพื่อให้เกิดความชัดเจนด้านความหมาย ด้านภาพ และเกิดอารมณ์ความรู้สึกมากยิ่งขึ้น งานครั้งที่ 21 นะคะ ให้นักเรียนจดโวหารการเขียนที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จดลงในสมุดค่ะ
นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
All I need is your love, baby.